ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืน คู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ผลออกมาเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 น้าบอกแล้วรูปเกมจะต้องตึงเปรี๊ยะแน่นอน แต่น่าเสียดายแทนเจ้าบ้านที่ VAR ไม่ทำงานลูกจุดโทษลูกนั้น <laughs> พูดแล้วก็ตลกว่ะ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเหมือนกันกับน้าก็หวานเจี๊ยบกันไปนะจ๊ะ ถึงจะกินครึ่งแต่ก็กินนะจ๊ะน้าเอาคืนให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปลุยกันต่อได้เลยจ้ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 24 ธันวาคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอเรอร์สพบกับเชลซี คู่นี้เตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราสำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่ 0 หรือเสมอ และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก คู่นี้ราคาเปิดมาที่เชลซีเป็นฝ่ายต่อ0/0.5 หรือปปหมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งเชลซีเอาชนะไปได้เอ็งก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันเอ็งก็จะเสียครึ่งไป และถ้าแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง0/0.5 หรือปปน้ามองว่าราคาเปิดมาแค่ให้ตามภาษีชื่อเสียงของเชลซีเท่านั้นเองนะจ๊ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านดูดีกว่านั่นเองนะจ๊ะ เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันจ่ายที่ 2.08 และค่าน้ำจ่ายให้กับเชลซีจ่ายที่ 1.85 ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนบ่งบอกว่าทีมเยือนมีความได้เปรียบมากกว่าเล็กน้อย เพราะเพียงแค่ชื่อเสียงของสโมสรเท่านั้นเองนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบ่งบอกว่าเจ้าบ้านดูเป็นรองก็จริง แต่ฟอร์มของเจ้าบ้านโดยรวมยังดูดีกว่า และฟอร์มการเล่นในบ้านก็ยังไม่แพ้ใครมา4นัดติดแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะ อัตราเจ้าบ้านชนะมี 25% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 60% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 15% อัตราออกมาตรงนี้ยังคงให้ทีมเยือนอย่างเชลซีน่าจะคว้าชัยในนัดนี้ไปได้ แต่น้ากลับมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่รูปเกมของทางเจ้าบ้านจะเน้นเกมรับ และทำให้ทีมเยือนไม่สามารถผลิตสกอร์ออกมาได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เจ้าบ้านอาจจะพลิกกลับมาเอาชนะในนัดนี้ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ สำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะที่ราคาต่อรอง0/0.5 หรือปปเทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 3.15 ถึง 3.45 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งทีมเยือนคือ 0/0.5 หรือปปตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 3.75 เท่ากับว่าไม่เข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นนะขอเชียร์ทีมรองอย่างวูล์ฟแฮมป์ตัน นะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ